ธรรมกับสังคมไทยนะครับก็ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นการร่วมกันถ่ายทอดคุณธรรมในหัวใจให้กับสังคมไทยครับ
หาเรื่องตำรวจเรื่องโจรเนี่ยนะครับผมว่าได้เนี่ย
ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับร่วมกับแว่นแก้ว Edutainment จำกัดเปิดตัวหนังสือเล่มนี้แหละครับคุณธรรมกับสังคมไทยซึ่งเขียนโดยสมาชิกวุฒิสภาพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์ครับเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กแนว social style ครับที่ถ่ายทอดคุณธรรมในหัวใจให้กับสังคมไทยตลอดจนความเพลิดเพลินในธรรมที่จะนำไปสู่การคิดการพูดและการกระทำของทุกคนในชาติพร้อมกับแง่คิดจากบทความที่จะกระตุ้นความตื่นตัวของสังคมไทยให้หันมามองตัวเองอย่างไม่มีอคตินะครับหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหากระตุ้นให้คนไทยช่วยกันคิดทำสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยพลิกฟื้นสังคมไทยให้หลุดพ้นจากสภาพวิกฤตทางคุณธรรมความดี
แต่ว่าไม่สันโดษในการประพฤติคุณธรรมไม่ใช่
ไปสู่สังคมที่อุดมด้วยพลังแห่งคุณธรรมจริยธรรมความดีโดยในวันเปิดตัวก็มีการเสวนากันในหัวข้อคุณธรรมกับสังคมไทยโดยพระราชยานกวีนะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์ผู้เขียนคุณปานเทพกล้านรงรานนะครับประธานคณะกรรมการปปช.รวมถึงคุณผานิชนิติทัณฑ์ประกาศประธานผู้ตรวจการแผ่นดินครับเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับคุณธรรมเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจให้ผู้ร่วมงานได้คุณธรรมในการนำไปดำเนินชีวิตกันครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องดีๆในการเปิดตัวหนังสือนะคะอ๋อมีชื่อคุ้นๆหลายคนเลยนะคะ
ค่ะ
มีคุณผานิชนิติทันประภาสด้วยนะคะ
อืมค่ะ
อ่ะมาก็
มาดูหนังสืออีกแนวกันบ้างไหมคะ
ใช่
แบบนี้เนี่ยน่าจะ